คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยดูหนังจีนไหมคะ หนังจีนหลายๆเรื่องนะคะ จะมีหมอเทวดา ที่สามารถรักษานู่นนี่นั่น ลักษณะพิเศษอันหนึ่งของหมอเทวดา ก็คือเป็นคนที่มีความรู้ เรื่อง คุณสมบัติของสมุนไพร ว่าตัวนี้สมานแผลตัวนี้แก้นู่นแก้นี่ต่างๆนานา แต่ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ดูละเอียด แล้วก็สังเกตให้ดี มันจะมีบางครั้งที่มีคนถูกวางยา แล้วก็เวลาคนถูกวางยาก็จะดูว่ากินอะไรเข้าไป คนที่เป็นสมุนไพรก็จะบอกอันนี้ถ้ากินเพียงลำพังจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ากินนานเกินไปจะเป็นอย่างนั้นถ้าไปผสมกับน้ำร้อนไปผสมกับเหล้าหรือเอาอะไรใส่เข้าไปสิ่งที่เคยเป็นคุณประโยชน์จะกลายเป็นพิษทันทีนี่อยู่ในหนังจีนเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าหนังเนี่ยคงไม่ใช่เป็นมโนของคนเขียนบท แต่มันต้องเป็นสิ่งที่แท้จริงในประวัติศาสตร์ ว่าสิ่งซึ่งเป็น ธรรมชาติสมุนไพรทั้งหลายนี่แหละนะผลอันนั้นรากอันนี้ใบอันโน้นกิ่งอันนั้นเนี่ย มันมีประโยชน์ค่ะ แต่สรรพสิ่งในโลกนี้มันก็คือหยินหยาง ก็แปลว่ามันมีส่วนที่ดีแต่มันก็มีส่วนที่ร้าย บังเอิญนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก้าวหน้าไปกว่าหมอจีนเทวดาที่เราเห็นในหนัง ก็คือมาเรียนรู้คำว่า extract ก็คือการสกัดเอาสิ่งดีออกมาเอาสิ่งไม่ดีทิ้งไป และยังมาเรียนรู้ด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเจอกับอะไรแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันจะเพิ่มขึ้น potency หรือการสามารถทำอะไรกับร่างกายคนเราเนี่ยมันฤทธิ์แรงขึ้น เพราะฉะนั้น นวัตกรรมอันหนึ่ง ที่ทำให้คนเรามีความสุขขึ้นได้ ก็คือความสามารถด้านการสกัด และความสามารถด้านการเสริมฤทธิ์ ซึ่งตรงนี้เราคงต้องคุยกันนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านใช้ชีวิตสกัดมา 40 ปี และท่านก็ยังหันมาเสริมฤทธิ์อีกกันอีกหลายปีจนกระทั่งผลงานวิจัยของท่านนั้นถือเป็นผลงานที่ ช่วยให้มนุษยชาติมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเป็นหนึ่งของหลักการตลาด 3.0 นะที่เขาบอกว่า make life better make the world better การตลาด 3.0 มุ่งเน้นทำให้ชีวิตมีคุณภาพดีขึ้นและทำให้โลกนี้สวยงามขึ้นเพราะฉะนั้นลองคุยกับอาจารย์พิเชษฐ์นะคะว่าสกัดคืออะไรสกัดยังไงสกัดเอาอะไรมาเอาสกัดอะไรทิ้งแล้วเสริมฤทธิ์อะไรกันยังไงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับคนเราเนี่ยเรารู้เรื่องเยอะเลยนะ
ครับ
ว่าไอ้นู่นทำนี่ได้ไอ้นี่ทำนี่ได้ อย่างมังคุดของอาจารย์เนี่ย
ครับ
เอาเป็นว่าคนที่รู้ว่ามังคุดสามารถดูแลโรคภัยไข้เจ็บได้มันรู้กันมา100 ปีแล้วมั้ง
ใช่ครับใช่ครับแต่ไม่เคยเอามาใช้เป็นประโยชน์จริงจังสักที
นะคะ เราตากแห้งแล้วต้มกินอันนี้บอกได้เลยคนโบราณตากแห้งต้มกิน
อ่าครับ ครับก็แก้ท้องร่วงนะฮะแล้วก็เอาฝนกับน้ำปูนใสทาแผล เราก็ใช้อยู่แค่นั้นนะฮะ แต่จริงๆมันมีคุณประโยชน์มากกว่าเป็นหลายพันเท่าเลย
ถ้าเป็นประโยชน์อย่างนั้น กินเลยได้ไหม
เอากินเลยก็จะมีปัญหาจากโทษจากสิ่งที่อาจารย์ไม่ควรกิน
อันนั่นไงเพราะฉะนั้นคนโบราณก็แบบเดียวกันในหนังจีนนะเนาะ
ครับ ครับ
ที่ไปเด็ดสมุนไพรแล้วก็เอามากินโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆมันมีอะไรอยู่
ครับ ครับ
เหมือนอย่างเห็ดเนี่ยเอาง่ายๆเอาสมัยนี้เลยนะเห็ดเนี่ยถ้าไม่รู้แท้ไม่รู้จริงเนี่ยอย่าเที่ยวไปกินเห็ดนะ
ครับ เป็นพิษ
เห็ดบางอันกินได้เห็ดบางอันกินตายนะ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับอาจารย์พูดถึงมังคุดนะครับ ในมังคุดเนี่ย ที่เปลือกมันก็จะมีสารแทนนินซึ่งกินมากๆก็จะมีปัญหาต่อตับต่อไตนะครับ
ฮะ อืม
เราเองนะจากที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จากการที่มีภูมิปัญญาชาวบ้านบอกว่ามีประโยชน์เราก็อยากจะรู้ว่าประโยชน์นั้นเกิดขึ้นจากอะไรเราจึงได้มีการไปสกัดเอาส่วนที่เป็นประโยชน์ออกมาแล้วก็ยืนยันตรงนั้นชัดเจนว่าตัวไอ้ตัวนี้แหละที่เราตั้งชื่อมันว่า
อืม
GM1 แหละ
อืมอืม
มีคุณสมบัติอย่างที่เรา
อืม
ต้องการจะให้เป็นเลยแล้วก็ ทดสอบ อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการกินระยะเวลายาวนานเราก็พบว่ามันเป็นมีน้อยมากนะฮะแต่เราก็ยังไม่วางใจ
อืมอืม ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาไปใช้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลสุขภาพในระยะยาวต่อเนื่องมันย่อมจะมีการสะสมนะอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังทำให้เรากังวลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ได้เอาตัวที่สกัดจากมังคุดล้วนๆเนี่ย มันตัวเดียวมาใช้ มันสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องลดโอกาสของการสะสมจนทำให้เกิดอันตรายหรือ อันที่วัตถุอาการที่ไม่พึงประสงค์นะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ในการกินต่อเนื่องระยะยาวครับ ที่เราพูดถึงตรงนี้แล้วสูตรของเราก็มีสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันนะฮะแล้วก็เป็นสูตรที่เราได้รางวัลนวัตกรรมดีเด่นมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีปัญหาอย่างที่อาจารย์พูดถึง คนที่บอกมังคุดมันดีไปกินมังคุด
อ่า
คนที่งาดำกินไปกินงาดำ
อ่าฮะคราวนี้มาถึงผู้บริโภคนะอาจารย์
ครับ
บางคนบอกงาดำดีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะกินบัวลอยน้ำขิง
ครับ
ทุกวันเลยวันละ2 ถ้วย
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวฉันจะไปซื้อขนมเปี๊ยะไส้งาดำ
ใช่ครับ
จะซื้อซาลาเปาไส้งาดำ
ครับ
กินเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นพร้อมทั้งกินของหวานเป็น
ครับ
บัวลอยน้ำขิงซึ่งมีงาดำ
ครับ
อาจารย์ ถ้าเรากินงาดำล้วนๆเยอะๆอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นไหม
คือถ้ากินน้อยๆมันเป็นประโยชน์นะฮะงาดำก็เป็น
ไม่อันนี้จะกินทุกมื้อไง
ก็มันก็จะมีปัญหาอย่างที่
มื้อนี้ซาลาเปามื้อนี้ขนมเปี๊ยะมื้อนี้ก็เป็นน้ำขิงอ่ะอ้าว
ผมเรียนให้อาจารย์ทราบอย่างนี้ มีผู้ที่บริโภคแคปซูลงาดำด้วยหวังจะให้เป็นผมมีผมดำ
อ่า อ่า
แล้ว8 เดือน
อ่า
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มาหาผม
แสดงว่างาดำที่ไม่สกัด
ใช่ครับ
จะมีผลข้างเคียง
ใช่ครับ
คืออะไรบ้าง
ก็ในนั้นก็จะมีพวกหลายๆอย่างนะฮะที่รวมกันแล้วมันก็จะไปอุดตัน
อ่า อ่า
ไปเจาะรูที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็งาดำเองมันเป็นสารที่เป็นพืชที่ลดภูมิคุ้มกัน
อ่า
เมื่อมันลดภูมิคุ้มกันเนี่ยถ้าอาจารย์มีโอกาสเป็นมะเร็งหรือมีปัญหาปั๊บมันจะมะเร็งมันจะมาเลย คือสารที่จะช่วย
มันลดความขยันของทหาร
ใช่ครับก็ในหลักของภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือว่าอะไรที่ลด
<laughs>
ที่ไปลดอาการอักเสบ มันจะลดภูมิคุ้มกันด้วย
อ๋อ
ครับถ้าอาจารย์จะสร้างภูมิคุ้มกันอาจารย์จะต้องสร้างอาการอักเสบขึ้นมาก่อน เพียงแต่อาการอักเสบนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราทนได้อย่างเช่นตัวร้อนกำลังสร้างภูมิคุ้มกันละ
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเราเป็นงานกินนาดำเราเย็นๆนะอาจารย์
อืม
การอักเสบมันจะดีขึ้นแต่เซลล์มะเร็งมันจะเต้นระบำเลยนะเพราะภูมิคุ้มกันของเราลดและนี่คือสาเหตุที่คนที่เข้ามาหาผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าให้ทำยังไง
อืม เดี๋ยวอาจารย์พูดอย่างนี้หลายคนจะเริ่มตกใจนะ
ครับก็ต้องบอกว่า
ก็คือบอกว่าของอาจารย์ก็มีงาดำนะ
ถูกต้องครับ
เออ
เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะเมื่อกี้ผมบอกว่า
อ่า
เราเอาเฉพาะส่วนที่ดีมานะครับถั่วเหลืองก็เช่นกันนะหลายคนบอกกินถั่วเหลืองแล้วจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมอะไรพวกนี้เราจัดการหมดเรารู้หมดมันก็จัดการซะก่อนเอาเฉพาะที่เป็นประโยชน์นะครับ
อ่า อืม
เช่นเดียวกันกับพืชอื่นๆนะครับไม่ได้บัวบกก็ตามนะอะไรที่ก็ตามที่กินแล้วมันอาจจะคันมากเราก็เอาออก
อืมฝรั่งอ่ะ
มันจากตรงนี้ฮะ
ฝรั่ง
ฝรั่งกิน <laughs> โอเคฝรั่งก็ต้องเลือกกินเฉพาะที่ดีนะฮะถ้ากินดิบเรื่อยๆก็ท้องผูกนะอาจารย์นะ
อ่า อืม
กินดิบมันก็ท้องผูกเหมือนกันเพราะ
อย่างส่วนใหญ่คนกินฝรั่งไม่กินเม็ด
ครับ
อ่า
แล้วเพราะทำไมถึงท้องผูกเพราะฝรั่งก็มีแทนนินเยอะอาจารย์ฝาดนี่ฮะ
อ๋อเหรอ โอ้ยงั้นอันฝรั่งนี่ถ้ากินสดๆนี่อันตรายกว่ามังคุดอีกนะเพราะมังคุดเราไม่กินเปลือกเรากินแต่ข้างในแต่ฝรั่งนี่เราไม่ปอกเปลือกนะเรากินหมดเลยนะ
อาจารย์ก็กิน ครับ อาจารย์ก็กินที่มันสุกหน่อย นะฮะที่มันสุกหน่อย
ว้าไม่อร่อยเงี้ยฝรั่งอร่อยมันต้องกรอบอ่ะ
ครับ
อาจารย์สุกหน่อยมันจะอร่อยอะไร
ครับ
มีแต่ฝรั่งสีชมพูที่เรากินสุก
ครับ แต่ส่วนที่เป็นไฟเบอร์ของมันเนี่ยมันจะช่วยทำให้
นี่ไงที่ชอบกิน
ดีขึ้น ครับ
หนึ่ง ฝรั่งกินแล้วระงับกลิ่นปากได้
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นใครที่กินอาหารที่ออกกลิ่นอาจจะไปกินน้ำพริกกะปิมาอาจจะไปกินผัดผักกระเฉดมา
ครับ
ควรจะกินผลไม้เป็นฝรั่ง
ครับ
ดีมากเลย
คือข้อมูลเหล่านี้นะฮะเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายควรจะพึงระมัดระวังในการใช้ในเมื่อเราไปพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไร ควรจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
อาจารย์ขาการจะระมัดระวังเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสำนึกว่าเราปรารถนาดีต่อผู้บริโภคหรือเราปรารถนากำไรจากการทำธุรกิจเท่านั้น
ถูกต้องครับ โอ้โหอาจารย์พูดประโยคนี้ชัดมากเลยผมมากระทบกระเทือน
อืม
นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนอยู่ตอนที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วมันก็ทำให้วงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งควรจะเป็นยกระดับคุณภาพชีวิตได้เนี่ยมันจะเกิดความสงสัยกันตลอด
อืม อาจารย์ขาเดี๋ยวนี้นะ การจัดการธุรกิจเนี่ยเขาบอกแล้วนะ ใครที่บรรทัดสุดท้ายเป็น P profit ตัวเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้
ครับ
ตอนนี้มันต้องเป็น P profit P people P planet และ P passion
ครับ
คือทำธุรกิจแน่นอนล่ะ
อืม
เราต้องการกำไร
ครับ
แต่กำไรที่เราทำนั้นเนี่ย people ก็แปลว่า do we make life better
ครับ
เราทำให้ชีวิตคนดีขึ้นไหม
ครับ อาจารย์กำไรที่มากที่สุดคือความสุขที่เราจะได้
นี่ไงคือมันได้จากการที่คนดีขึ้น
ใช่
เรารักษาโลกนี้ให้ยั่งยืนไหมนั่นคือ planet
อืม ครับ
ซึ่งการจะได้ P 3 ตัวเนี้ยมันต้องทำด้วย P ตัวสุดท้ายคือ passion
ครับ
ทำด้วยความรัก
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นต้องขอบอกเลยว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายซึ่งท่านเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ของผู้ทรงภูมิ มีภาพลักษณ์ของผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ท่านพูดอะไรคนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาก็จะเชื่อ
ครับ
ดังนั้นท่านต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่จะไม่เอาภาพลักษณ์ของผู้ทรงภูมิเนี่ยมาหลอกให้คนอื่นคล้อยตามโดยที่ในใจท่านก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นมันไม่ครบ
ครับ ครับ
มันขาดไอ้ส่วนที่พึงควรระมัดระวังหรืออะไรต่างๆหรือแม้แต่การที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาถ้าจะต้องทำให้มันดีแล้วก็
ครับ
ไม่มีอันตรายมันต้องมาลงทุนทำนู่นทำนี่อย่ากระนั้นเลย profit มันจะลดลง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็หยุดกระบวนการนั้นเสียไม่ต้องซื้อเครื่องจักรไม่ต้องไปเสียเวลาเพิ่มเติมไม่ต้องลงทุนแรงงานแรงคน ก็ต้นทุนจะได้ต่ำลงกำไรก็จะเยอะขึ้น
หรือ อาจารย์ต้องให้อภัยเขานิดนึงบางคนก็ไม่รู้จริงๆ <laughs> ก็อย่างที่ว่าเมื่อเราพูดถึงงาดำ เรากินมาตั้งหลายชั่วคนใช่ไหมฮะแต่เราไม่มีการระดมให้คนเขากิน
อืม
แบบทุกเช้าวันเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้เว็บไซต์สสสก็ระบุชัดเจน
ค่ะ
ว่างาดำทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่
อ่า
ก็เหมือนกับผู้บริโภครายหนึ่งที่มาหาผม
อ่า
แล้วก็บอกว่าเนี่ยกินงาดำมาอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้
อืม
อาจารย์ช่วยหน่อยผมก็บอกหยุดเสร็จแล้วก็เราแก้ไขอาการตรงนั้นได้
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์สมัยก่อนสอนหนังสือเด็กเนี่ยจะไม่มีคำว่า insight
อืม
แต่ปัจจุบันคำว่า insight ที่ว่ารู้ลึกซึ้งเนี่ย
ครับ
เป็นคำคำใหม่ที่เข้ามาในการทำธุรกิจ
อืม
เช่นการจะทำธุรกิจกับผู้บริโภคกลุ่มใดเราต้องมี customer insight คือรู้เลยเขาต้องการอะไรปัญหาเขาคืออะไรเขาคาดหวังอะไรค่านิยมเขาคืออะไรทัศนคติเขาคืออะไรนี่คือ
ครับ ครับ
insight
ครับ
ในขณะเดียวกันพอเราพัฒนาสินค้าเราก็ต้องรู้ในเรื่องของสินค้าตัวนั้นแบบ inside out แบบลึกมากเลย
อืมใช่ครับใช่ครับ
สินค้านี้มีประโยชน์ยังไงมีโทษยังไงใช้ระยะยาวเป็นอะไรหรือเปล่าสะสมหรือไม่ถ้าจะลดการสะสมจะทำยังไงมีผลข้างเคียงหรือไม่อย่างไร
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจาก passion นะอาจารย์
ครับ
มันเกิดขึ้นจากความรักอย่างเดียวถ้าปราศจาก passion รับรองได้เลย
ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นสารพัน
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้ฮะคือจากการที่มีผู้บริโภคที่เป็นมะเร็งแล้วใช้แล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นก็มีคนที่บอกมันหนึ่งตัวหนึ่งงาดำซึ่งเขาเคยทำอะไรของเขามาก่อนเพราะก็เอางาดำมา blow up แล้วผลมันก็เกิดนะฮะผลมันก็รู้อยู่ชัดๆอยู่นักวิทยาศาสตร์มันก็อยู่ในซอสเว็บไซต์ใน Google นะฮะก็มันทำให้เกิดมะเร็งเต้านมไม่ใช่เกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดภูมิแพ้มากมายหายใจไม่ออกก็มีทำไมไม่รู้จักดูให้ดีก่อนที่มาทำมันว่าตรงนี้ก็ผมอยากจะบอกว่า
อ่า อ่า
ก็ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ผมได้พูดนะฮะเพราะผมอึดอัดใจมาผมควรว่าโอกาสที่ประชาชนจะได้รับผลข้างเคียงจากการที่ดูแลตรงนี้มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมาถึงจุดหนึ่งถ้าคนใช้เยอะๆมันเกิดผลกระทบที่แรงมากๆพร้อมๆกัน
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เข้าใจแล้วนะครับว่าคำว่าสกัดและคำว่าเสริมฤทธิ์นั้นมันมีความสำคัญอย่างไรกับการวิจัยสิ่งที่เราจะนำมาช่วยมนุษยชาตินะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ